สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Clinic Topup วันนี้ตอนพิเศษครับ เป็นตอนที่พี่หน่องธนาเดชเคยได้เล่าให้เราฟังไว้ว่า เราจะมีเรื่องการแนะนำในส่วนของภาษีนะครับ เช่นเดียวกันผมก็เป็นสมาชิก Topup คนหนึ่งที่มีรายได้พอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องของภาษีสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้โชคดีมากเลยครับ เราได้มีโอกาสพบกับทางผู้เชี่ยวชาญเลย เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีด้วยนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาครับ ให้เกียรติมาเล่าเรื่องที่จะตอบข้อซักถามของผม แล้วผมเชื่อว่าข้อสงสัยของผมเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะสงสัยคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมแนะนำให้ท่านรู้จักกับทางพี่หน่องครับ สวัสดีครับพี่หน่อง
สวัสดีค่ะ
ผมไม่กล้าเรียกชื่อจริง ผมกลัวผิดนะครับ รบกวนพี่หน่องแนะนำตัวเองหน่อยครับ พี่หน่องชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อนันทิกรนุพราชค่ะ
นันทิกรนุพราชนะครับเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้างครับ
ที่เลยกับที่ขอนแก่นค่ะ
จังหวัดเลยกับขอนแก่น
ใช่ค่ะ
ชื่อสำนักงานบัญชีอะไรเอ่ย
ชื่อจันคินาการบัญชีค่ะ
โอเค เบอร์โทรเดี๋ยวให้กันไว้ทีหลัง
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีข้อสงสัยพี่หน่อง อ่า ผมทำธุรกิจ Topup มาได้พักใหญ่ๆละ ช่วงแรกๆครับ ผมได้มีโอกาสได้รับโบนัสก้อนแรกๆมาเนี่ย อย่างสมมุติผมได้มา หนึ่งพัน บาท ในรายการโบนัสบริษัทจะบอกเอาไว้เลยครับว่ามีการหักภาษี สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันจะมีเงินเข้ามาที่ผมจริงๆเนี่ยประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
ค่ะ
ผมเข้าใจนะว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหักภาษี
ค่ะ
แต่ต่อจากนั้นไม่เข้าใจแล้วว่าผมจะต้องไปยื่นเรื่องที่ไหนในเรื่องของภาษีที่เขาหักไป
ค่ะ
ผมต้องไปจ่ายเพิ่มไหม
ค่ะ
หรือผมไปขอคืนได้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะถามพี่หน่องครับนะฮะว่าในส่วนของภาษีที่บริษัทเขาหักไปตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้บ้าง
ค่ะ
ครับ ก็คงจะเริ่มอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีรายได้อยู่หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนบาท ใน หนึ่งล้านสี่แสนบาทนี้ก็หักภาษีกันไปสนุกสนานละ และเห็นว่าเคยเรียนรู้มาก่อนว่ามันต้องมีการจ่ายภาษี
ค่ะ
ประมาณเดือนไหนนะครับพี่หน่อง
สามสิบเอ็ด มีนาของทุกปีค่ะ ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาของทุกปี
หมายความว่า รอบบัญชี
ค่ะ
วันที่หนึ่งมกรา
มกราชน สามสิบเอ็ด ธันวาของทุกปี
ถึงสามสิบเอ็ดธันวา
ค่ะเอายอดรายได้ยอดค่าใช้จ่ายอะไรของเราต่างๆนานามาทำ
ครับ ครับ
มาหักกบลบกัน เหลือกำไรเท่าไหร่คำนวณภาษีนู่นนั่นเสร็จก็คือต้องยื่นภาษีภายในวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด มีนาของทุกปีค่ะ
ถ้าพลาดล่ะครับ
ถ้าพลาดก็มีเบี้ยปรับเงินเพิ่มค่ะ
ว้ายเยอะไหม
<laughs> ก็คือตามอัตตามอัตราตามระยะเวลาที่เราเราไม่ได้ชำระกี่เดือนก็คูณคูณคูณกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ยิ่งนานยิ่งต้องเสียเยอะค่ะ
ครับ ถ้าเกิดผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้บริการสำนักงานบัญชี
ค่ะ
ผมสามารถที่จะศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วไปยื่นเองได้ไหมฮะ
เอ่อก็ค่อนข้างลำบากค่ะ
เหรอฮะอ่าฮะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆขนาดคนที่ทำบัญชีหรือสำนักงานบัญชีเองก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องสรรพากรเสมอ
ครับ อือฮึ
อ่าแป๊บๆก็เปลี่ยนแป๊บๆก็เปลี่ยนอย่างนี้ค่ะถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คือปรึกอาจจะไม่ให้ทำแต่ปรึกษาอย่างนี้ก็ก็ก็ดีค่ะอย่าทำอย่าทำเองเลยดีกว่าค่ะ
ครับ โอเคงั้นงั้นมาอยู่ในส่วนที่ผมสงสัยมากๆเลยแล้วกัน
ค่ะ
อย่างของผมเนี่ยหนึ่งล้านเอาเป็นหนึ่งล้านบาทก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ในหนึ่งล้านบาทเนี้ยอ่าผมจะต้องทำอะไรก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้บ้างครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่บริษัทหักไว้ละ
ค่ะ
ผมต้องถ้าเกิดสมมุติผมใช้บริการของสำนักงานบัญชีอะไรบ้างครับที่ผมจะต้องเตรียม
ค่ะ
ผมจะต้องขอเอกสารอะไรจากบริษัทไหม
ค่ะ
หรือว่าทางสำนักงานบัญชีมีข้อแนะนำในการที่จะยื่นเรื่องแบบนี้เนี่ยให้กับบุคคลทั่วไปแบบพวกเราเนี่ยนะครับออกมาประมาณไหนบ้างครับพี่หน่อง
ค่ะก็คือกรณีที่ทางบริษัทเราหักสามเปอร์เซ็นต์ไว้ให้แล้วนะคะ
ครับ
บริษัทหักไว้แล้วแล้วก็นำส่งสรรพากรให้เหมือนไปฝากธนาคารไว้ให้เราแล้ว
อืม ครับ
อ่าค่ะทีนี้หลังจากนั้นถ้าเรามีรายได้นะคะ
ครับ
เราก็จะมีในลักษณะของค่าใช้จ่ายที่ทางสรรพากรจะให้เราหัก
อือฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินหกหมื่นอย่างคุณยศบอกว่าตัวเองมีรายได้อยู่ล้านหนึ่งนะคะสมมติมีรายได้อยู่ล้านหนึ่งก็จะหักได้สูงสุดอยู่ที่หกหมื่นตัวค่าใช้จ่าย
อืม ครับ จริงดิ
จริง
หมายความว่าหมายความว่าล้านหนึ่งที่ผมได้มา
<laughs> ค่ะ หักค่าใช้จ่ายก่อนเลยหกหมื่นค่ะ
หักค่าใช้จ่าย เอาอะไรไปหักนะฮะผมมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องหักบ้างเนี่ย
อ่ะก็ คือเขาเรียกว่าเหมาจ่ายเหมาจ่ายเป็นการเหมาจ่ายสรรพากรให้เหมาจ่าย
คือผม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน หกหมื่น ก็คือสูงสุดก็คือ หกหมื่น
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ยังหักอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ
โอเค เช่น
อ่าก็คือเขาเรียกว่าหักลดหย่อน
ครับ
เช่นอ่าคุณยศถ้าสมมติว่าเป็นโสดนะคะตอนนี้ค่ะก็คือหักจะได้เฉพาะตัวเองก็คือหักลดหย่อนผู้เสียภาษีก็คือได้สามหมื่น
ครับ อ่าฮะถ้าเป็นโสด
อ่า ถ้าเป็นโสดแต่ถ้าแต่ถ้าแต่งงานแล้วอ่าภรรยาไม่ได้ทำงานนะคะก็จะหักได้อีกสามหมื่นของภรรยา
ครับ ครับ โอ้นี่นี่จะหักไปได้เรื่อยๆแล้วนะ
นะค่ะหรืออ่าคุณยศมีมีบุตรนะคะ
อ่าฮะ ครับ
อ่ามีบุตรอ่าสมมติว่ามีบุตรสองคน
ครับ
ก็ต้องดูว่าบุตรคุณยศเรียนหนังสือหรือไม่เรียนหนังสือก็จะมีอัตราการหักอีกเหมือนกัน
อือฮึ
นะคะมันจะซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ผมเข้าใจละเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้
<laughs> เข้าใจเหมือนกัน
ต้องใช้สำนักงานบัญชี
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วมันก็มีให้อ่านให้ศึกษาในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้บริการสำนักงานบัญชีหรือว่าอ่าให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูแลเนี่ยมันน่าจะครบทุกเม็ดทุกหน่วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าว่ามีอะไรที่เราสามารถเอามาหักลดหย่อนได้บ้าง
ค่ะ
ถ้าหักลดหย่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างสมมติเนี่ยล้านหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์มันกี่บาทนะครับ
ค่ะ สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นบริษัทหักของผมเก็บไปสามหมื่นละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรทภาษีจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าเฉลี่ยอยู่ในหนึ่งล้านบาทครับพี่หน่อง
ค่ะ
ผมต้องจ่ายจริงๆประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อในในส่วนของมันมันต้องดูว่าของคุณยงยศเนี่ย
ฮะ
จะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่หักได้บ้าง
อ่ะสมมติ
มันต้องมันต้องมันต้องดูว่าหักและกำไรสุทธิอยู่เอ้ยรายได้สุทธิอยู่ที่เท่าไหร่
โอเคงั้นงั้นเอาเป็นยกตัวอย่างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเอาง่ายๆก่อนให้ให้เพื่อนๆเราได้ฟังเข้าใจด้วยคือเบื้องต้นหักผมมีภรรยาสองคนเอ้ยผมมีภรรยาหนึ่งคนบุตรสองคน
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับแล้วก็ หักอะไรได้อีกเนี่ย
อือฮึ
ไอ้
หักบุตร
รายค่าใช้จ่าย
ค่ะ หักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่ะ
อ่าสมมุติ
อ่ะ
เอาสักครั้งนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
บุตรสองคน
ค่ะ
ภรรยาไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้เท่านี้
อ่ะ โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอเค
ถ้าสมมติว่าคุณยงยศสมมติหักอะไรเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณยงยศมีรายได้สุทธิอยู่ที่สามแสน
ฮะ สามแสนครับ
ค่ะ
สุทธิสามแสนคือหักไปหมดละไอ้ล้านนึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หัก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 เหลือสุทธิจริงๆแค่สามแสน
ค่ะที่แค่สามแสน
โอเคครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ จะให้ จะให้ จะให้คุณ คุณยงยศดูนะคะ
อ่าครับ
มันจะมีเรทของมันอยู่ ก็คือสามแสนเนี่ยแสนห้าแรกสรรพากรใจดีค่ะ คุณยงยศไม่ต้องเสียภาษี
หมายความว่า
<laughs> มันมีอัตราของมัน ฉะนั้นก็คือ
ถ้าผมหักไปหักมาแล้วผมเหลือแค่แสนห้า
ค่ะ ค่ะ โดยคุณยงยศไม่ต้อง ไม่ต้องเสียภาษีเลย
แล้วอีสามเปอร์เซ็นต์ที่บริษัทหักไปอ่ะ
ขอคืนค่ะ ขอคืน
ได้ตังคืนด้วย
ได้คืนเงินคืนอีกสามหมื่นบาท
อ๋อคือบริษัทหักของผมไปแล้วสามหมื่น
อ่า ค่ะ ใช่
แต่พอผมเอาค่าใช้จ่ายทุกอย่างมาหัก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 สุทธิเหลือแค่แสนห้า
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
สามหมื่นนั้น
ได้คืน
ขอคืน
ขอคืนได้
ขอคืนได้โอเควิธีการขอคืนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ ก็ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้หักเหลือสามแสนอย่างที่เรายกตัวอย่างกัน
ค่ะ อ่า คุณยงยศก็จะเสียภาษีอยู่ที่ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมันมีอัตราของมันก็คือเสียภาษีอยู่ที่
อ่า
เจ็ดพันห้าร้อย
ครับคือตอนนี้ครับเพื่อนๆในมือผมที่ถืออยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นเอกสารที่บอกเอาไว้ว่าเรทในการเสียภาษีแต่ละเรทเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวคงจะมีมีให้ดูนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าอยู่ที่แสนห้าไม่เกินสามแสน
ค่ะ
ผมจะเสียที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็
ก็เป็นเงินภาษีก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยบาท
เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ค่ะ ก็คือ
บริษัทหักผมไป สามหมื่น
ใช่ ก็คือเอา สามหมื่น ตั้งหักด้วย เจ็ดพันห้าร้อย บาท ที่เหลือก็ขอคืนเหมือนกันได้ค่ะ
อ่าฮะ ขอคืนอีก เออแจ๋วว่า
แจ๋ว <laughs> แจ๋วไหมคะสรรพากรใจดีอยู่นะคะ
แจ๋วครับแจ๋ว ครับผมเพราะหลายๆครั้งครับที่ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วเรากังวลว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องจ่ายภาษีเยอะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับอันนี้อาจจะเป็นในระดับปกตินะครับที่สมาชิก Topup เราทำทำกันอยู่นะครับปีหนึ่งล้านสองล้านแล้วก็ต้องมาดูว่าจะหักอะไรบ้าง
ค่ะ
เออมีอีกเรื่องหนึ่งผมสงสัยมากเลยนะครับตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่นี่คือภาษี
บุคคลธรรมดาค่ะ
บุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับได้ยินมาแว่วๆครับว่าพี่หน่องเนี่ยแหละพี่หน่องธนเดชนะครับไม่ใช่พี่หน่องนี้นะ
<laughs> ค่ะ
พี่หน่องธนเดชเนี่ยมีรายได้เยอะมากต่อปี
ค่ะ
แล้วก็มีคำแนะนำที่แกเคยเล่าให้ผมฟังนะครับว่าไปเปิดเป็นบริษัทซะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็งงแล้วเปิดบริษัทมันต่างกับการเป็นบุคคลธรรมดาตรงไหน
ค่ะ
เพราะมันก็ยังบริหารงานโดยบุคคลธรรมดาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อยากจะขอความรู้จากพี่หน่องแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีการพูดคุยกันต่อเนื่องในอีกหลายๆตอนต่อไปนะครับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงแต่ผมอยากจะเกริ่นเอาไว้ก่อนว่าสมมุติเป็นพี่หน่องธนาเดช
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งมีรายได้ยี่สิบล้าน
ค่ะ
การเสียภาษีของบุคคลธรรมดามันจะโหดร้ายขนาดไหนครับ
โอ้เยอะมากค่ะเพราะว่าหักได้แค่หกหมื่นหักส่วนตัวได้สามหมื่นคิดดู
ครับ ครับ
ก็หักได้แค่นี้ค่ะ
อ๋อคือมันก็เลยกลายเป็นเรทของมันไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าผมล้านหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ที่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เกิน
<laughs> ถ้าเกินอ่ะยี่สิบล้านนี่เนี่ยใช้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หักคูณแล้วค่ะมี
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
บริษัทหักเก็บไว้ สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ใช่
อีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อีกสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้าค่ะ
ผมไปดูตัวเลข
อีก
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อีกสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือผมจะต้องเอาเงินส่วนตัวของผม
ค่ะ หยอด หยอดกระปุกไว้ก่อน <laughs> อย่าไปใช้อย่างอื่นไปเสียภาษี
โอเค
ค่ะ
ได้เงินมา ได้เงินมา
ค่ะ
ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
สมมุติผมได้เงินมาเหมือนพี่หน่องเลย
ค่ะ
ผมเดินตามรอยเท้าแกเลย ผมได้เงินมา ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
ผมเอาเงิน ยี่สิบ ล้านไปซื้อบ้านหมดเลย
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นตอนที่เวลาที่ผมผมต้องเสียภาษีแล้วครับคราวนี้
อ่าถ้าในแง่ของบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะอ่าทางคุณยงยศจะได้ในส่วนของอ่าหักลดหย่อน
ฮะ ครับ
ค่ะดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยบ้าน
ครับ ครับ
ค่ะเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อ่าฮะ
ค่ะนั่นคือส่วนที่ทางสรรพากรให้หักลดหย่อนได้
มันเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้วพี่หน่อง เริ่มเยอะแล้ว
<laughs> คือมันเยอะเราจะงงแต่ทีนี้จะจะจะอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ทางคุณยศถามเรื่องนิติบุคคลขึ้นมา
อ่า ใช่ใช่
อ่าสังเกตดูนะคะเมื่อกี้นี้บุคคลธรรมดา
อือฮึ
เราหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน หกหมื่น คือเบ็ดเสร็จอะหักได้หกหมื่น
อ่าอ่า ครับผม
แต่ถ้ากรณีที่เป็นนิติบุคคลในข้อกำหนดเขาแจ้งว่าหักได้เท่ากับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงและเกี่ยวข้องกับบริษัทค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงและเกี่ยวข้องกับกิจการของเรา
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
เท่าไหร่ก็ได้
เช่น
เช่นสมมุติว่าอ่า
ค่าไฟของบริษัท
อ่าสมมุติว่ามันสองแสนจริงๆค่ะเราก็หักได้สองแสนจริง
ครับ อ๋อ ผมถึงว่าดิเห็นพี่หน่องขอบิลน้ำมันเขียนชื่อบริษัทแบบนี้เกี่ยวไหมฮะ
ๆใช่ค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับบริษัทบริษัทเราวิ่งเอ่อขับรถไปทำภารกิจอะไรต่างๆออฟ
อ๋อ คือแต่ถ้าถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดา
ค่ะ
ผมไปขอบิลน้ำมัน
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
เอาเหรอเออ
ค่ะใช้ไม่ได้ค่ะใช้ได้หกหมื่นค่ะเบ็ดเสร็จก็คือว่าสูงสุดหกหมื่นค่ะใช่ค่ะจบอยู่แค่นั้นค่ะ
แค่นั้น จบอยู่แค่นั้น ถ้าเกิดรายได้เริ่มเยอะ
ค่ะ
ประมาณสักเท่าไหร่ดีครับที่ทางทางพี่หน่องจะ
ค่ะ
จะแนะนำผมว่าควรจะเป็นบริษัทแล้ว
จริงๆแล้วมันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มแนะนำรวมกันได้ไหมคะ
ได้
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะคืออย่างนี้
ได้ไหม งงกันหรือยังครับผมเริ่มละ
งงกันได้ยัง
ผมเริ่มละ
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดนะคะสรรพากรบังคับให้เราเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ฮะ อ่าฮะ
ค่ะก็คือเราต้องยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มทุกปี
ครับ
ทุกเอ้ยไม่ใช่ทุกขอโทษค่ะทุกเดือน
ทุกเดือนครับ
อ่าทุกเดือนนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราใช้เกณฑ์ล้านแปดเป็นตัวตั้งก็ได้
อ่าฮะ
ที่
ถ้าเกิดผมเริ่มมีรายได้ คาดว่าปีนี้ผมทะลุล้านแปดแง่มๆละ
ค่ะ ค่ะ
วางแผนเลย
ค่ะต้องวางแผนเลยค่ะอย่าให้มันถึงล้านแปด
วางแผนเลยว่า เราจะเป็นบริษัท
ค่ะ
ต่างกันไหมครับ มันจะมีบริษัทมีหจกมีหสมมีบานเลย
ก็ต่างกันค่ะก็
ก็ต่างกันหมดเลย
ค่ะต่างกันหมดเลยค่ะถ้าอธิบายก็คงเยอะค่ะแต่แต่ปกแต่ <laughs> ยังเหรอคะโอเคค่ะ
จัดไป ยังไม่คุยกันตอนนี้ <laughs> ยังยัง ยังเพราะว่าถ้าเกิดเราคุยกันตอนนี้คาดว่ามันจะยาวไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราตอบโจทย์แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทหักของเราไป
ค่ะ
นะครับ มันถูกจ่ายให้กับสรรพากรจริงๆนะครับ
ค่ะใช่
หากว่าบริษัทไม่ได้หักไว้
ค่ะ
หากบริษัทไม่ได้หักไว้ การที่จะดูแลเรื่องภาษีของเราเองก็จะเป็นเรื่องที่วุ่นวายมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับพูดไปพูดมาก็เหมือนกับว่า Top Up Tourist เนี่ยเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ให้ความมั่นใจในเรื่องภาษีกับเราตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ค่ะ
คุณสมัครเข้ามาวันแรก บริษัทก็ทำให้คุณถูกต้องตามกฎหมายเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เหลือคุณจะถูกต้องตามกฎหมายด้วยตัวคุณเองหรือเปล่า อันนี้คุณก็ต้องไปดูแล
ก็ต้องหาความรู้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ต้องหาความรู้โอเคสำหรับวันนี้เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆของเราทุกๆคนที่เริ่มมีรายได้จาก Top Up Tourist แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทหักของเราไปเนี่ย เขาจะเริ่มเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย ฉันน่าจะได้คืนปีนี้
อ่าค่ะ
ฉันมีภรรยากี่คน มีลูกกี่คน
<laughs>
มีรถกี่คันอะไรพวกนี้มันคุยได้หมดถูกไหมฮะ
ค่ะ
งั้นในคราวต่อไปตอนต่อไปจะรบกวนพี่หน่องอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ มาแนะนำโดยละเอียดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษีในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
นิ
นิติ
นิติบุคคลค่ะ
นิติบุคคลนะครับ การเปิดบริษัทของตัวเองเอาค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ
เราคงจะฝากกันไว้ในเรื่องของอ่าภาษีบุคคลนะครับ เรทพวกนี้เดี๋ยวน่าจะมีการปล่อยให้ได้เรียนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเรทตั้งแต่แสนศูนย์บาทถึงแสนห้าเหมือนเอกสารผมดูอยู่ตอนนี้เลยศูนย์บาทถึงแสนห้า สองล้านถึงสี่ล้านสี่ล้านขึ้นไปนะครับ
แสนห้า
อันนี้คือเรทของบุคคล
ค่ะ
แต่เรทบริษัทไม่ใช่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
หลังจากนี้ผมคงต้องขอตัวไปจดเป็นบริษัทเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอความรู้จากทางทางพี่หน่องเพิ่มเติม เดี๋ยวก่อนจากกันครับวันนี้ฝากให้พี่หน่องฝากเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อเผื่อว่ามีสมาชิกของเราท่านไหนอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยกับขอนแก่น
ค่ะ
นะครับ อยากจะได้คำปรึกษาเกี่ยวกับทางเรื่องของภาษี
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่หน่องก็เป็นคนดูแลภาษีให้กับทางพี่หน่อง
ค่ะคุณธนเดช
ธนเดช
<laughs> ค่ะ
ของเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะให้คำแนะนำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้กับสมาชิก Top Up ได้ดี
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวให้พี่หน่องฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงครับว่าติดต่อผ่านเบอร์เบอร์โทรอะไรครับ
ค่ะก็ท่านสมาชิกทุกท่านถ้าต้องการปรึกษาเรื่องทั้งภาษีทั้งบัญชีนะคะก็ติดต่อมาที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้า แปด สาม ค่ะ
ศูนย์ แปด แปด ห้าสี่ศูนย์
ห้า สี่ศูนย์สี่ เก้า แปด สาม
สี่ เก้า แปด สาม นะครับก็ฝากกันไว้ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราคนไทยนะครับ เราคนไทยทุกคนจะต้องปฏิบัติ
ค่ะจะต้องรู้ค่ะ
นะครับมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้เป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นพนักงานบริษัท เพราะรายได้มัน มันเกิดขึ้นจาก Top Up to Rich เนี่ยมันมหาศาล
ค่ะ
มันทวีคูณมันต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นรู้เรื่องนี้ไว้เป็นผลดีกับเราและครอบครัวแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางพี่หน่องแล้วก็ทางผู้ชมทุกท่าน แล้วในเทปต่อไปครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาศึกษากันฮะว่าเรื่องภาษีตอนพิเศษของเราเกี่ยวกับการเปิดบริษัท มันจะทำงานยังไงต่อสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หน่องมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ